ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เราจะไปไหนกันคะ
เรากำลังจะไปที่ไหนนะ
เชียงดาว
เชียงดาวค่ะ
ไปบ้านเกิดของเรา
ไปทำอะไรคะ
บ้านเกิดเหรอบ้านญาติ
บ้านย่า
ไปทำอะไรคะ
ไปถ่ายรายการค่ะ ไปถ่ายรายการหนึ่งเดี๋ยวเราติดตามนะคะในโซเชียลของเราทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok ทุกอย่างตอนนี้มีหมดนะคะ YouTube ด้วย ก็เดี๋ยววันนี้เราเริ่มต้นออกเดินทางจากเชียงใหม่นะคะอำเภอหางดง9โมง9นาทีพอดีเลยโอ้โลด
เลขสวย
โอ้ใช่9โมง9นาทีพอดีดูซิว่าเราจะไปถึงที่เชียงดาวกี่โมงนะคะ
จะแวะทุกที่
อันนี้แอบกินข้าว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้ยินเสียงพี่วินไหมเหนื่อยมาก เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้าน ที่ไหนนะ ที่ไหนนะที่เนี้ย
ผาลาย
หมู่บ้านผาลายใช่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็พาทีมงานนะคะ มาถ่ายทำรายการ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงค่ะว่ารายการอะไร จริงๆแล้วเดี๋ยว เราจะพาทุกๆคนนะไปดูหมู่บ้านอีกสักรอบหนึ่งเราเคยพามาแล้วรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงเนาะว่า จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนประมาณ 3 ปีแล้วนะที่ไม่ได้ขึ้นมามันก็เขาเรียกว่า พัฒนาขึ้นเยอะแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูค่ะ
มืองาล่ะ จื้อเต็มมือมาไง ทีวีวิดีโอเย่ปากวิดีโอเย่ ยี่ ดุมผ้าแล้วมั้ย
จัดเต็มมาก อันนี้คือเต็มจริงๆแล้วเมื่อก่อนเขาใส่อย่างเงี้ยทั้งวัน
นี่น้องเนี่ยหาเนี่ย สวยมาก
เมื่อก่อนมันน่าจะไม่ร้อน หนูมันก็ร้อนอย่างนี้แหละ
โอ้ยสวยมากลูกปากก็สวยอ่ะดูสิลูกไม่ชอบ
คนงามบ๊ายบายนะคะ
สวยสวยมากนี่พามาพาด้วย
มาพามาพามาพานี่พามาพา
นี่
นี่ไงหอ
คุณป้าหนักไหม
หนักสิลูกทำไมจะไม่หนักเงินแท้ๆไงของเขาอ่ะ
ว้าว เราจะมา อุ๊ยเขากำลังตำข้าวปุก อันนี้กำลัง set up นะคะ อยากจะบอกว่าอากาศแบบร้อนสุดร้อนสุด
น่าใกล้มาก
นึกว่าอยู่ในแบบอยู่ขุมไหน นี่พามาดูเขากำลังทำกับข้าว
อยู่ดูไบ
ปล่อยเขาทำไป ปล่อยเขาไป นี่ทำกับข้าวคุณป้านี่ทำอะไรคะ หน่อไม้
ต้มหน่อค่ะ
ต้มหน่อ ว้าว ต้มหน่อนะคะ มาดูคุณป้าเขานั่งปัก อันนี้คือแผ่นอาขา นี่ดูคุณป้าเขาถักเอ้ยไม่ใช่ผักปัก รูมันเล็กมาก ต้องใช้ความสามารถนะคะ ถึงจะทำได้ อ่ะ
Nights don't young. Feel my soul wrap the fear through the dust into archland. Нэвтэрнэ. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
แรงๆเหรอ
เออเล่นๆกันเออแบบนี้ก่อน
ไม่เห็นไปเลยอ่ะ
ดึงนะเออดึงดึง ดึง
อ้าว เอาไง หนึ่ง